เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัวแล้วกับกิจกรรม Winter Frost ของเกม Heartopia กิจกรรมจริงๆ จะเริ่มในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ซึ่งณตอนนี้เป็นช่วงเตือนภัยหน้าหนาว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ มกราเมื่อผู้เล่นผ่าน quest เบื้องต้นจนถึงเลเวล เจ็ด จะมีภารกิจพูดคุยเตือนภัยหน้าหนาวเกี่ยวกับความหนาวจนทำให้ติดเชื้อคริสตัลได้ ในช่วงเตรียมการและเตือนภัยนี้จะแบ่งเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกเราจะต้องทำ quest สะสมสแตมป์กับ เอ็น พี ซี ทั้ง สาม คนก่อน จากนั้นจะเข้าสู่ช่วงที่ สอง พูดคุยกับชาวเมือง จากนั้นจะเข้าสู่ภัยหน้าหนาวของจริงในวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ ช่วงนี้กิจกรรมมีอะไรให้สนุกสนุกไปพลางๆ เช่น ชมสถานที่จัดงานลานสเก็ตที่กำลังก่อสร้าง ตัดไม้ขุดแร่ มีโอกาสได้ลูกบอลหิมะ และในช่วงสภาพอากาศฝนตกหรือหิมะตก ไปตามจุดนี้ จะเจอกองหิมะที่เราสามารถปั้นตุ๊กตาหิมะเล่นได้ และโซนที่มีช่องลมวิ่งผ่านตามจุดต่างๆนี้ เมื่อเราไปยืนบริเวณนั้น เราจะติด buff อากาศหนาวและเตือนว่าจะทำให้ติดเชื้อคริสตัลได้ buff อากาศหนาวและเจ้าตุ๊กตาหิมะพวกนี้จะมีบทบาทอีกทีในช่วงภัยหน้าหนาวเข้ามาเต็มตัวในวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ครับ ยังไงช่วงนี้ก็เตรียมความพร้อมทำ quest ในช่วงเตือนภัยรอกันไว้ก่อนได้เลย และวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ก็จะเข้าสู่กิจกรรมของจริงกันแล้ว รายละเอียดจะเป็นยังไงไว้มาพบกันใหม่ช่วงกิจกรรมนะครับ วันนี้แยกย้ายกันไปเตรียมรับมือก่อนนะครับ บ๊ายบาย